အဒဏ်ရာရထားတယ်။ဟိုဘက်တော့မဟိုဘက်တော့မ
ဝဲတော့လွတ်လွတ်တော့
ဟိုတော့
မနေလေရ
ဆေးကူမဟုတ်လား
လာမယ်ရတယ်နောက်ပြီးလာမယ်
မောက်တယ်မောက်တယ်လာရအမဆင်းလာဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ဆင်း
အကိုဆင်း
ဆင်းဆင်းဟေးဟေးမောက်တယ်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 လက်မြောက်မောက်တယ်
လာခဲ့လာခဲ့လာခဲ့ခေါင်းလာတော့တယ်လာတော့တယ်လာ
ဆင်းဘာမှမလုပ်ဘူးဆင်းကောင်းဆင်းဆင်းလက်မြောက်ပြီးဆင်းကောင်းဆင်းဆင်းကောင်းဆင်းကောင်းဆင်းဘာမှမလုပ်ဘူး
အေးကျ
ဟောဒဏ်ရာရထားပြီ
အမှန်တော့လာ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 
လာလာဘာမှမဖြစ်ဘူးဒီလည်းမိုင်းလေဟိုဘက်ဟိုဒီဘက်ခုံကြလိုက်ခုံလာခဲ့ခုံလာခဲ့ရလေဝင်ခဲ့
ဘာမှလည်း
ဝင်ဝင်
ကျွန်တော်တို့ကျန်နေခံစားရတော့
မောက်တယ်မောက်တယ်ဟိုဘက်တော့မောက်ကြည့်တော့ဟိုဘက်တော့တော့တော့ဟိုဘက်ကောင်းတော့ထားရကောင်းထားရဟိုဘက်တော့ကောင်းမကောင်းတော့
လာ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 
ကောင်းတော့ဟိုဘက်ကောင်းမလား
မင်းတို့လည်းမဟုတ်ဘူး
အဲ့ဒီကောင်းထား
ဘာ
ဘာမှမဖြစ်ဘူးတော့
ဘာဘာလို့တော့
မောက်တော့မောက်တော့ကောင်းမကောင်းမလားတော်လည်းရရမောက်တာဟိုဟိုဒီတော့
မောက်တာမောက်တာဟိုလာရကြမ်းကြမ်းကြမ်းဟိုမှာလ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 ာ
ဟိုဒဏ်ရထားလားမ
အေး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 
အဒဏ်ရထားတယ်
အေးအေးမောက်
ဟိုဘက်တော့မဟိုဘက်တော့မ
ဝဲတော့လွတ်လွတ်တော့လောဘဲတဲ့လော
ဟိုတော့
မောင်နေလေရတယ်
မောက်တော့မောက်တော့ကောင်းမောက်တော့ဆေးကူမောက်လား
လာမယ်ရတယ်နောက်ပြီးလာမယ်
မောက်တော့မောက်တော့လာရအဲ့
ဒါပို့ရရတယ်ကိုနေကဟိုလောက်တော့ကောင်
သွားသွားဟိုဘက်ကသွားဖို့ဆင်းဟိုဘက်ကသွားဖို့
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ครับ ลองคอมเมนต์ดูนี่แหละพม่านรกบนดินของแท้ แล้วก็ฝากไปถึงคนพม่าที่อยู่ในประเทศไทย นะครับ ไม่ว่าทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย ให้พึงสำนึกไว้เลยว่า ที่เนี่ยคือที่ซุกหัวนอนของคุณ คุณมาอยู่ในประเทศไทย อย่ามาแสดงกล้ามดากที่นี่ ถ้าอยากไปวิ่งหนีลูกปืนลูกระเบิดเดี๋ยวคนไทยจัดให้นะครับ ได้กลับไปแน่นอน เอาเฉลยคลิปก่อน ในคลิปนี้เป็นคลิปของกองกำลัง PDF นะครับที่ช่วยเหลือลูกหลานชาวชาติพันธุ์ ที่ถูก กองทัพพม่าเนี่ยเกณฑ์ไปแล้วกำลังจะเข้ากองทัพนะครับ ก็เลยได้ช่วยเหลือกันก่อน ช่วยมาได้ 40 คนที่เห็นในคลิปนี่แหละ ชีวิตมันไม่แน่นอน มันไม่มีความปลอดภัยเลยเห็นไหม อยากได้ชีวิตแบบนี้อ่ะพม่า ถ้าสมมุติว่าเป็นคนไทยดูล่ะ ไทยมีภัยสงครามแบบพม่า ไทยมีภัยสงคราม ภัยเศรษฐกิจแบบลาว ถามว่า ประเทศรอบข้างบ้านเราเนี่ย เราจะหันหน้าไปพึ่งใครได้ มาเลเซียเหรอ พม่าเหรอ ลาวเหรอ เขมรเหรอ ไม่มีใครต้อนรับหรอกครับ นอกจากว่าประเทศไทยของเราจะยืนด้วยขาตัวเอง ไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในรอบบ้านเราเลย ผมบอกตรงๆ ไปที่ไหนเขาก็ไม่ต้อนรับหรอก นอกจากว่าคนไทยจะยืนหยัดด้วยกันเอง ฉะนั้นฝากไว้ให้คิดนะครับ แล้วก็มีข่าวว่า มินออนไลน์เนี่ยออกกฎหมายสั่งห้ามคนหนุ่มสาวออกนอกประเทศ ไม่กี่วันมาเนี้ยนะครับ ไม่กี่วันมาเนี้ยห้ามคนหนุ่มสาวออกนอกประเทศ ส่วนที่คนจะหลุดจากวงโคจรของแรงงานไทยในเดือนตุลาคม รับประกันได้เลยว่าเวลาถ้า ข้ามเข้าไปพม่าแล้ว บ๊ายบาย กลับมายากมาก นอกจากว่าจะหนีมาเอง นะครับ แล้วก็หลังปีหน้าประมาณกุมภาพันธ์ก็จะหลุดวงโคจรไปอีก2 ล้านกว่าคน อะไรจะเกิดขึ้น ถามว่ามันลำบากไหมมันก็ลำบากกันหมดเลยครับ แต่ว่า ดีกว่าที่จะให้คนต่างด้าวมาเรียกร้องอะไรแบบนี้ในประเทศไทย มันจะอยู่ไม่สุข มันจะควบคุมลำบาก ไปหมดอ่ะดีแล้ว ประมาณ 3 ล้านอยู่ในระบบนะครับ คนพม่าเนี่ย แต่ว่าที่นอกเหนือจากนั้นที่ลักลอบเข้ามาหนีภัยสงครามเข้ามาเนี่ย ไม่รู้อีกเท่าไหร่ เห็นไหม มันหนักมากนะครับ ฉะนั้นเราเป็นคนไทยเนี่ย เราอยู่ในประเทศไทย ผมว่าโชคดีที่สุดแล้วนะครับ โชคดีที่สุดแล้ว ฝากไว้ให้คิดสำหรับทุกท่านนะครับ แล้วก็ฝากไว้ถึงพม่านะ ถ้าพม่าอยากวิ่งหนีลูกปืนลูกระเบิดเดี๋ยวคนไทยจัดให้ แจ้งความจำนงมานะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งตำรวจให้ สวัสดีครับ
อย่าล้อเล่นกับระบบพม่ารู้จักไหมไทยไม่ใช่เพื่อนเล่นนะจ๊ะ คนต่อมานะคะบอกว่าเรียกร้องอีกแล้วกลับไปพม่าต้องกลับไปแก้ปัญหาของตัวเองก่อน ไม่ใช่อะไรอะไรก็ให้ไทยรับผิดชอบ คนไทยก็แย่แล้ว คนต่อมานะคะบอกว่ามันเรื่องมากพม่านี่ เอาทุกอย่างเอากลับไปบ้านมันเลยไปให้พ้นที คนต่อมานะคะบอกว่าส่งกลับประเทศต้นทางรัฐบาลอย่าเอาไว้เด็ดขาด อยู่ไปก็สร้างความวุ่นวายให้กับประเทศไทย คนต่อมานะคะบอกว่ากลับไปขอ10ข้อกับออนไลน์ แต่ระวังไว้ลูกปืน คนต่อมานะคะบอกว่าไม่สงสารทำตัวมีปัญหาเองช่วยไม่ได้ คนไทยใจดีเกินไปแล้ว คนต่อมานะคะบอกว่าในประเทศตัวเองยังขอไม่ได้สักข้อ ยังมาเรียกร้องในประเทศไทยอีก คนต่อมานะคะบอกว่าช่วยคนไทยก่อนจะช่วยพม่า เพราะคนงานพม่าเรียกร้องมากหลายอย่างที่จะได้อยู่ในไทย คนไทยก็เดือดร้อนหางานยากเพิ่มขึ้น พม่ากล้าออกมาประท้วงความเสมอภาคเท่าเทียมกับคนไทย คนต่อมานะคะบอกว่าเชิญกลับบ้านไปเรียกร้อง10ข้อ100ข้อที่พวกคุณต้องการได้เต็มที่ยินดีด้วยนะ คนต่อมานะคะบอกว่ากลับไปเรียกร้องที่พม่าเลย และคนต่อมานะคะบอกว่ารัฐบาลควรมาดูแลช่วยเหลือคนไทยก่อน เพราะยังลำบากอีกเยอะตกงานก็เยอะ คนต่อมานะคะบอกว่ากฎหมายเมียนมาเป็นเรื่องของคนเมียนมา จะมาเรียกร้องเอกสิทธิ์ในดินแดนไทยมันไม่ใช่เรื่อง คนต่อมานะคะบอกว่าผลักดันกลับประเทศพม่าไปเลยครับ คนต่อมานะคะบอกว่ารัฐบาลก่อนจะตัดสินใจทำอะไรหัดถามคนไทยเจ้าของประเทศ และเป็นนายจ้างไอ้พวกนักการเมืองที่ต้องกินเงินเดือนที่เป็นภาษีของประชาชนก่อน ว่าคนไทยคิดยังไงกับพวกต่างด้าว คนต่อมานะคะบอกว่ากลับไปสำนึกในสิ่งที่ตัวเองเรียกร้องอะไรที่ไม่สมควร เรียกร้องมาอยู่บ้านเขาแต่มาทำให้เจ้าของไม่สบายใจ มันสมควรน่าให้อยู่ไหม คนต่อมานะคะบอกว่าเรื่องของแรงงานพม่าอย่ามาเรียกร้องเยอะวุ่นวาย คนต่อมานะคะบอกว่าส่งกลับให้หมดส่งไปด่วนเรียกร้องทำให้วุ่นวายดีนัก คนต่อมานะคะบอกว่าน่าสงสารเขานะที่ตั้งใจทำงานมาเยอะแต่ไม่มีดี มีไม่กี่คนที่ทำให้เพื่อนร่วมชาติเดือดร้อน เป็นไทยก็ลำบากใจมากๆ คนต่อมานะคะบอกว่ามันเรื่องมากจริงๆ พม่ารวมตัวคนงานพวกนี้ชอบต่อรองตลอด คนต่อมานะคะบอกว่า3ประเทศข้างบ้านนี่มันน่าเบื่อมากครับคบไม่ได้จริงๆ คนต่อมานะคะบอกว่ากลับบ้านเถอะไปทำหน้าที่ของตัวเองไม่ต้องร้องไห้ ผิดหรือไม่ผิด คนต่อมานะคะบอกว่าส่งไปเลยพม่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดในประเทศตัวเองก็มีเยอะไม่ได้โลกสวยจ้า คนต่อมานะคะบอกว่าประเทศมีสงครามทำไมไม่กลับไปช่วยชาติกันล่ะ รักตัวกลัวตายกันทั้งนั้น คนต่อมานะคะบอกว่าสนับสนุนให้ส่งกลับค่ะ อีกเสียง ใครหมดอายุก็ไม่ต้องต่ออายุอีก อยู่นานไปอันตราย หัวหมอมาคลอดลูกในไทยก็เพียบส่งกลับไปทั้งครอบครัวนั่นแหละ แรงงานเถื่อน เราก็ต้องกวาดล้างออกไป คนต่อมานะคะบอกว่าฝากบอกแรงงานพม่าด้วยนะครับ ตอนนี้มิงออนไลน์ต้องการคนหนุ่มที่จะไปทำงานทหารอย่างมาก คุณไม่ดีใจหรอที่จะได้รับใช้ชาติประเทศของคุณ คนต่อมานะคะบอกว่าแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยพอๆกับคนไทย แล้วดูว่าเดือนตุลานี้ความวุ่นวายยิ่งจะเกิดความวุ่นวายรุนแรงขึ้นกว่าเดิม เรียกร้องสิทธิ์มากกว่าเดิม คนไทยก็ต้องอพยพไปอยู่ดาวอังคารต่อไปครับ ให้กลับไปเลยครับ เพื่อความปลอดภัยของประเทศไทยอย่าลืมนะ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด คนต่อมานะคะบอกว่าถ้าให้10ข้อจะกลับพม่าต้องให้10ข้อกับเขมรกับลาวกับประเทศเพื่อนบ้านที่ต้องการแบบนี้นะสิ คนต่อมานะคะบอกว่ามันเก่งกันดีนะก็ให้มันกลับไปรับราชการทหารนู่น คนต่อมานะคะบอกว่าร้างไพ่จัดระเบียบเพื่อความมั่นคงและสงบเรียบร้อยของไทยเราต้องเอาเรื่องความมั่นคงของไทยเป็นหลัก นายจ้างคนไหนอยากรับเข้ามาทำงานก็ให้เขาวิ่งเต้นรับรองให้ถูกต้อง คนต่อมานะคะบอกว่าไทยควรทำกำแพงล้อมประเทศได้แล้ว ตัดได้หลายปัญหาเลย ถ้าจะอยู่ก็อยู่ได้แต่ต้องทำตามกฎหมายของประเทศไทยด้วย คนต่อมานะคะบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องไม่รับส่วย ประชาชนต้องแจ้งเบาะแสให้เจ้าหน้าที่ ถ้าต้องเจอแรงงานผิดกฎหมาย เอาผิดผู้ให้ที่อยู่อาศัยแรงงานผิดกฎหมาย อย่าไปหนักใจทำให้ถูกกฎหมายไทยดีที่สุด คนต่อมานะคะบอกว่าผลักดันพม่า อย่ามาเรียกร้อง10ข้อเชิญกลับไปรับใช้ประเทศพม่านู่น